บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกๆคนเด้อครับ พบกับช่องยูริอีกแล้วครับผม ก่อนอื่นเลยผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมในเด้อครับผม มื้อนี้ผมออกมานาครับ ผมสิมาเก็บมะเขือเทศครับ แล้วก็มาหดผักนำครับ เพราะว่ามันบ่ได้หดหลายมื้อเนาะ ผักผมก็เริ่มเบิดแล้วครับ เห็นบ่ข้างหลัง เริ่มก็จะเบิดแล้วครับ ผมสิมาเก็บมะเขือเทศสีดาเนาะ ไป เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศสีดานำกันเลย เอ้ย บ่แม่น มะเขือเทศเชอรี่ครับ ผม มันเป็นหน่วยแล้ว เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนาะ ผมสิกินให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ ผักเบิดแล้วครับ แล้วก็สิเหลือสลัดก็ต้นใหญ่เบิดแล้ว สิเหลือแต่มะเขือเทศครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งมะเขือเทศเด้อ นี่ครับ มะเขือเทศเชอรี่นะครับ หน่วยใหญ่แฮง เห็นบ่ บ่รู้ว่าเห็นบ่เนาะ กล้องบ่โฟกัสปานใด นี่ครับ สุกแล้วเนาะ นี่ครับ มันสุกแล้ว หน่วยใหญ่เด้ พุ้นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ต้นมันสิเป็นลักษณะนี้ นี่ หมากน้อยเต็มเลยครับ เห็นบ่ นี่ แม่นเบิด นี่ หมากหลายอยู่เด้ครับ นี่อีกหม่องหนึ่งจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ หน่วยนี้ก็สุกแล้ว ก็สิมีมะเขือเทศใหญ่นำครับ ผักเหี่ยวมันแดดจัดเนาะ มาครับ ค่อนข้างจะรกๆจักหน่อยครับ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดค้างให้มันเลย นั่นก็แม่นนะ ใกล้สุก มันสุกแล้ว เดี๋ยวผมสิลองกินเบิ่ง เดี๋ยวเก็บไปกินลองเบิ่งครับ ว่ามันสิแซ่บบ่ รสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะ จริงๆผมสิเก็บเบิดเลยนะ ในหั้นก็สิเก็บคือกัน บ่ได้ฉีดยาครับ กินได้เลย นี่คือสุก แดงเต็มต้น มา เดี๋ยวเรามาเก็บไปลองชิมเบิ่งก่อนครับ มันสิแซ่บบ่ หมากสุกหลายอยู่ครับนี่ นี่ก็แม่น เขาว่ามะเขือเทศถ้าอยากให้หวานต้องเป็นมะเขือเทศ ขาดน้ำเนาะ อันนี้ก็หวานแล้วเนาะ อันนี้ก็ขาดน้ำแล้วเนาะ บ่รู้ว่าสิหวานบ่เด้อครับเด้อ ไป เดี๋ยวเราไปกินกัน อยู่ในฮ่ม มันแดดครับพุ้นนะ มาครับ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง มาครับ เรามาลองชิมมะเขือเทศเชอรี่ครับ เห็นบ่ อันนี้เก็บมาชิมเบิ่งซื่อนะครับนะ เพราะว่ามันสุกหลายแล้ว ที่จริงมันสุกหลายแล้ว เดี๋ยวผมหดน้ำผักแล้วผมก็สิเก็บ มา เอามาลองชิมเลย อันนี้เช็ดๆได้เลยครับ เพราะว่าผมบ่ได้ฉีดยาเลยเนาะ ผมบ่มักมะเขือเทศนะครับ ผมบ่ค่อยกินเนาะ บ่รู้ว่าอันนี้ผมสิกินได้ส่ำใดเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ลุ้นครับ หวาน ตรงหัวมันออกหวาน แต่ว่าก็มีความคาวๆอะ คาวของมะเขือเทศอะเนาะ คาวแบบกินเฉพาะตัวของมันอะ มันก็จะมีความคาว แต่ว่าตรงหัวนี่หวานครับ ส้ม ตรงหัวหวานครับ แต่ว่าหม่องก้นมันนี่ส้ม ผมก็บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยัง เขาคือเวลาขายแล้วเขาสิมีพริกเกลือให้นำอะ เขามาจิ้มกินกับนี่ครับ ถ้าจิ้มกินก็สิแซ่บเด้ มันออก มันก็ส้มคือผลไม้อะ แต่มันก็มีความเป็นแบบกลิ่นคาวๆของมะเขือเทศนั่นแหละครับ ถ้าผู้บ่มักกินคือผมก็สิรู้สึกว่า ผมสิกินให้มันเบิดเนาะ แต่เบิดนี่คือบ่ไหวหรอกผมว่า แต่ถ้าเอาไปตำหรือว่าไปเฮ็ดยำเนี่ยอาจจะกินได้นะครับ เอาพวกปลาร้าหยังมากลบกลิ่นคาวมันน่ะ เอาน้ำปลา เอาความเผ็ดมากลบกลิ่นคาวมัน อาจจะกินได้ก็ได้ครับนี่ คาว แต่ว่ามันแซ่บอยู่ครับ ตรงหัวมันอะ หวาน แต่อีตรงเม็ด ตรงกลางๆนี่ ส้ม เปรี้ยว แต่ตรงหัวนี่หวานครับ อันเมื่อกี้ผมกินลูกน้อยเนาะ เดี๋ยวผมสิลองกินลูกใหญ่เบิ่ง เอากินไปกินมาก็แซ่บดี ตรงหัวนี่หวาน หวานเลย หวานคือผลไม้ เนี่ย แต่ว่าตรงกลางหม่องที่เป็นเม็ดมันเนี่ย ผมบ่อยากกลืนนะครับ มันส้ม ส้ม แต่ว่ารู้สึกว่าหน่วยนี้จะบ่ค่อยคาว หน่วยนี้จะบ่ค่อยคาวส่ำหน่วยน้อยๆเมื่อกี้นี้ บ่คาว หน่วยใหญ่ๆหมด สิคือผลไม้อะ ผมบอกว่าถือว่ามันคือหมากหยัง มันออกหวานๆส้มๆ แต่ว่าหน่วยน้อยๆเมื่อกี้นี่คาวเด้ แต่หน่วยใหญ่ๆที่ผมกินนี่ แสดงว่าแต่ละต้นก็สิความแซ่บบ่ส่ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาอีกจักหน่วยหนึ่งเนาะ กินมะเขือเทศแล้ว แล้วผมก็สิไปหดผักครับผม ผมมาชิมซื่อๆ มาชิมมะเขือเทศให้พี่น้องเบิ่งซื่อเนาะ มามะเขือเทศเชอรี่ ตรงหัวหวาน ผสม กินได้ กินเป็นผลไม้ได้อยู่ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ บ่ส้มเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมแหน่เด้อ มื้อนี้มันผักเริ่มเบิดแล้ว ผมก็บ่มีแนวสิถ่ายเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายหยัง เพราะว่าผักผมก็ขายไปหลายแล้วครับ เกือบเบิดแล้ว เหลือแต่มะเขือเทศ มะเขือเทศก็บ่ทันได้สุกดีเนาะ มันสุกเป็นบางเครือ บางต้น ถ้ามันสุกหลายๆ ผมก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่ามะเขือเทศผมมันมีหลายแบบ หลายแบบ มีทั้งมะเขือเทศสีดา มะเขือเทศเชอรี่เนาะ มื้อนี้ก็มานั่งเล่นนำพี่น้องซื่อครับ <laughs> นั่งไปนั่งมาก็โดนเติบอยู่เด้ เวลาก็ได้นะ พี่น้องลอง ถ้าเห็นขายในตลาดก็ลองซื้อมากินเบิ่งนะ ผมก็ว่ามันก็กินได้อยู่นะ มันก็บ่ได้ บางหน่วยมันก็บ่ได้คาวปานนั้นนะ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาเฮ็ดยำเนาะ ลองเบิ่ง เฮ็ดเป็นยำมะเขือเทศเลยนะ ใส่พวกน้ำปลาร้า ใส่หมูยออิหยังซี้นะ ลองเบิ่งครับ อาจจะแซ่บก็ได้เนาะ มากินหน่วยสุดท้ายแล้วผมสิลาไปหดผักก่อนนะครับเนาะ กินคำเดียวเลย เบิ่ง กินได้ ถ้าผมกินได้ ทุกคนก็ต้องกินได้ ทุกคนที่บ่มักมะเขือเทศก็ต้องกินได้ มะเขือเทศพันธุ์นี้ครับ มะเขือเทศเชอรี่ กินได้ครับ บ่คาวดอก คาวนิดๆ บ่ส่ำมะเขือเทศที่เฮาตำบักหุ่งดอกเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมเด้อครับผมเด้อ วันนี้ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ